พอตั้งหน้าตั้งตารอดูแต่อาจจะไม่ได้ดูแล้วนะครับโอ้โหโรนัลโดเจ็บฟิตไม่ทันนะครับ อดดวลกับเลโอเนลเมสซี่ครับเพราะว่าโรนัลโดฟิตไม่ทันอุ่นเครื่องกับอินเตอร์ไมอามี่ที่จะเจอกันคืนนี้ ใครตั้งตารอก็อดไปก่อนครับเมื่ออัลนาเซอร์ยืนยันว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะพลาดการลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับอินเตอร์ไมอามี่ทีมของลีโอเนลเมสซี่เนื่องจากฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บไม่ทันเวลานะครับ เมสซี่แล้วก็อินเตอร์ไมอามี่ครับจะลงสนามอุ่นเครื่องกับอัลนาเซอร์ในเกมริยาดซีซั่นคัพวันนี้ก็คือคืนนี้เลยครับแต่โรนัลโดเนี่ยจะทำได้เพียงแค่นั่งชมข้างสนามเท่านั้น แข้งวัย 38 ปีอย่างโรนัลโดกำลังรักษาการเจ็บเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและหลุยส์คราสโตครับกุนซือของอัลนาเซอร์เปิดเผยว่าโรนัลโดก็จะฟิตไม่ทันเวลาสำหรับการมีส่วนร่วมในเกมนี้ที่เจอกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับมาฟังสิ่งที่คราสโตได้พูดเนี่ยเขาบอกว่า เราจะไม่ได้เห็นทั้งคู่เจอกันหรอกนะโรนัลโดอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการฟื้นฟู เพื่อกลับมาร่วมซ้อมกับทีมนั่นแหละเราหวังว่าเขาจะกลับมาซ้อมกับทีมได้ในอีกหลายวันข้างหน้าโอ้โหอันนี้มันถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับแฟนบอลที่ต้องการเห็นโรนัลโดลงสนามเจอกับเมสซี่อีกครั้งในช่วงบั้นปลายการค้าแข้งของทั้งคู่นะครับ จะบอกว่าเกมเนี้ยอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งสองคนจะได้พบกันด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าโรนัลโดจะอายุครบ39 ปีในเดือนนี้กุมภาพันธ์แม้เขาบอกว่าเขาจะค้าแข้งต่อจนอายุ 40 ปีขณะที่เมสซี่จะอายุครบ 37 ปีในเดือนกรกฎาคม นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยข่าวลือออกมาว่าเมสซี่อาจจะอำลาจากอินเตอร์ไมอามี่หลังหมดสัญญาในปี 2025 เลยก็ได้นะครับและเดินทางกลับไปสู่อาร์เจนตินาเพื่อไปซบนิเวลโอบอยส์กับทีมเก่าของเขา โอ้โหนั่นแหละครับก็ไม่รู้ว่าจะได้เห็นเขาเจอกันอีกหรือเปล่าสำหรับลีโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดแต่ครั้งนี้โดฟิตไม่ทันนะครับโรนัลโดมีอาการบาดเจ็บเหมือนจะไม่ได้เจอกันแล้วสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดกับลีโอเนลเมสซี่นะครับ น่าเสียดายนะครับจะหาว่าทั้งคู่ไม่ได้เจอกันจริงๆนะครับก็ตั้งตารอเลยครับว่าอยากให้เจอกันนะครับแต่สุดท้ายเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บที่ยังค้างคายังหายไม่หมดนะครับโรนัลโดจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมก็ลุ้นเอาจัดไปฮะก็มาดูกันว่าใครจะ win ใครจะ fail สำหรับอัลนาเซอร์กับอินเตอร์ไมอามี่